ครูไม่เคยคุยกับครูบาอาจารย์ที่เป็นเอพระองค์เนี้ยค่ะแล้วอยู่ๆค่ะท่านอะพี่นงอะไปกราบท่านแล้วท่านบอกกับพี่นงว่าซึ่งครูไม่เคยคุยกับท่านเลยเรื่องเนี้ยค่ะไม่เคยเอ่ยไม่เคยคุยกับใครได้้ําท่านบอกกับพี่นงว่าไปบอกมาให้มาบอกครูค่ะว่าให้ครูค่ะทําน้ําหอมสามกลิ่นกลิ่นที่สามจะปังมากกลิ่นที่สามจะทําให้จะทําให้ปังทั้งแบรนด์ทุกคนเชื่อครูไหมพี่นงรีบโทรหาครูควันนั้นเลยพี่นงรีบโทรหาครูควันนั้นเลยแล้วครูอะ พี่นงพราะไม่เคยคุยกับอาจารย์เลยนะอะไรเงี้ยแต่อาจารย์ฝากนงมาบอกครูค่ะว่าให้ครัวเหมือนเหมือนแบบให้ครัวทาน้าหอมกลิ่นที่สามคุณเชื่อไหมครัวคิดไว้ก่อนพระอาจารย์จะบอกอีกครัะอยากทาน้าหอมที่แทนดอกไม้ทูบเทียนมันวันหรือสองวันพี่นงก็โทรมาบอกว่าพระอาจารย์นะคะบอกให้ครัวทาน้าหอมกลิ่นที่สามแล้วจะปังทั้งแบรนด์จะปังมากจะเอากี่พันล้านหมื่นล้านได้เลย,ลย,ยะอะไรเงี้ยโอแม่เจ้าไม่หูได้ไงสุดต้องสุดต้องไปที่สุดค่ะฉันก็ไปสุดเลยค่ะทีนี้เป็นน้าหอมที่ใช้แทนดอกไม้ทูบเทียน กิ่งที่ฝ่ามือกลิ่นจะออกเป็นดอกไม้ทุบเทียนหอมมากเวลาเราขึ้นไปไหว้พระหรือในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาห้ามใช้ดอกไม้ทุบเทียนเราต้องใช้น้ําหอมกลิ่นนี้แทนดอกไม้ทุบเทียนแล้วสามารถนําไปถวายพระถวายพระพุทธรูปถวายพระเพื่อที่จะให้ท่าน,นะคะ่ะทุกคนคะพอเราทํามาเท่านั้นแหละโอ้ยไม่ต้องพูดถึงความปังมันทุกทิศทางะคะ่ะเงินมาทุกทิศทางทีมงานปังเพจปังรายการทีวีใหญ่ๆติดต่อมาอายุน้อยร้อยล้านทุกคนรายการอายุน้อยร้อยล้านิดจอมาโอ้แม่เจ้า อีฉันแบบว่ามึนงงทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมันมาเร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บป๊บปังถังแบนกลายเป็นว่าคนในแบนปังมากทุกคนขายมันเกิดจากการที่เรามีความเชื่อเรื่องมูเห็นอะไรหรือ,อยังคะครูกำลังจะบอกอะไรคะทํำไมวันนี้ครูพูดเรื่องนี้คุณเหนื่อยมากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วคุณเหนื่อยมาเท่าไหร่กันแล้วครูไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะทุกคนครูเหมือนพวกคุณเลยเหนื่อยมาทุกอาชีพทําฟาร์มปลาเป็นที่สิบสิบไร่ทําร้านอาหารสี่ห้าร้าน เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพสอนเทรดหุ้น forex ไม่ใช่ forex ที่มีข่าวนะจ๊ะสอนที่สถาบันทําอะไรอีกคะทุกคนทําโรงงานลูกชิ้นส่งออกไปลาวส่งออกไปเอต่างจังหวัดทํางานหนักมากบัวตายควายล้มนอนวันละสี่ชั่วโมงสุดท้ายเป็นไงคะผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะค่ะลิ้นซ่อมหมดเลยสี่ลิ้นเส้นเลือดเป็นเส้นเลือดเทียมผ่ารอบสองไม่ได้แล้วขาดต่อเรียบร้อยแล้วแต่ผ่าไม่ได้หมอไม่ผ่าให้แล้วรอบสองครูทําหนักแบบบัวตายควายล้มไม่ได้แล้ว แล้วอะไรมันจะตอบโจทย์ชีวิตคุณและชีวิตครูล่ะคะมูไม่เป็นก็ไม่ใช่ผิดมูเป็นก็ไม่ใช่ผิดมูคือทางลัดของจิตใจเราครูไม่ได้พาทุกคนงมายครูไม่ได้บอกให้ทุกคนมาบูชาของขลังจากครูเพราะครูไม่มีใครอยากมูน้ําหอมไม่มีตังครูบอกว่าให้อธาทิฐฐานจิตขอให้ได้มีน้ําหอมมาครอบครองอธิฐฐานขอพอขอได้แล้วบางคนไม่ซื้อเองหรือไม่เชื่อเองอันนี้ครูช่วยคุณต่อไม่ได้ ครูไม่ได้ให้คุณหาเงินมาซื้อมาเปลืองครูให้คุณฝึกอธิษฐานจิตให้เป็นร้องขอจากสิ่งที่มันอยู่ข้างในเมื่อจิตเราเชื่อมากพอเมื่อจิตเราอะค่ะเดินทางที่มันถูกต้องไม่ได้ผิดทางไม่ได้ต้องการไปรัดเอารัดเอาเปียบใครไปโกหกใครครูไม่เคยโกหกคุณครูพูดทุกอย่างจากเรื่องจริงทั้งหมดแล้วครูก็ไม่เคยบอกว่าทุกคนมูแล้วได้ครูไม่เคยบอกครูแค่บอกว่าคุณเชื่อมากแค่ไหนคุณมีศรัทธามากแค่ไหนแค่ตัวคุณเองอะคุณเคยเชื่อตัวคุณมากแค่ไหนเอาแค่นี้ก่อนที่คุณจะไปเชื่อครู ที่จะนําพาคุณไปได้สุดทางเมื่อเราเกิดความเชื่อความศรัทธาอะไรบางอย่างเราเกาะกระแสความเชื่อนี้ไปเรื่อยๆอย่าปล่อยเขาค่ะเมื่อเราได้เราเชื่อคุณไปดูดิคนที่ไม่เคยเชื่อถูกลอตเตอรี่สิบสามนวดติดกันตั้งแต่ได้น้ําหอมไปคนที่มูมาอยู่แล้วยังไม่เคยได้โชคใหญ่พอใช้น้าหอมถูกรางวัลที่สองได้หกแสนคนที่มีคนมายืมเงินหกหลักจนตักขาดกันไปแล้วจนไม่เชื่อว่าจะได้เงินคืนใช้น้ําหอมอธิษฐานติดขอเขาโอนเงินมาใช้นี่โดยไม่โทรมาบอกเลยซักคำไม่ใช่ได้ทุกคนหนึ่งวารละ แห่งจิตสองความเชื่อสามความศรัทธาเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนครูไม่ได้พวกคุณงมงายเลยแต่ครูกําลังถามพวกคุณว่าเหนื่อยกันไหมเหนื่อยกันไหมอ่ะตามล่าหาอะไรกันอ่ะวิ่งกันจนเหมือนหนูติดจันอ่ะวิ่งวิ่งวิ่งแต่พอเขาให้ทางลัดเรากับเบะปากทำไมเราไม่รองให้มันรู้แล้วรู้รอดละ่ะเหมือนครู